สวัสดีครับ ผมนาย thanawat ka รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์ห้าแปด นะครับ วันนี้จะมาทำตัวประคองเกียร์หน้าหลังนะครับโดยใช้ SolidWorks นะครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แล้วก็เข้าที่สเก็ตนะครับ เลือกที่ Content จากนั้น ลาก center line ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นแกน เพื่อจะทำการ revolve นะครับ คราวนี้เราก็มาสร้างรูปแบบคร่าวๆนะครับ ลากคร่าวๆเลยนะครับ กด G เพื่อทำ curve นะครับ โอเคครับได้แล้วรูปแบบเราจะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็มากำหนด dimension นะครับ นี้คือสิบ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เจ็ดจุดห้า จากนั้น อันนี้คือยี่สิบครับ ตรงนี้สิบครับ นี้สามจุดห้านะครับ โอเคครับ อันนี้ อันนี้คือสามจุดห้านะครับ แล้วก็ระยะห่างนะครับของ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ คือ กับห้าครับ นี่เป็นรัศมีนะครับ ที่เราจะมาทำ revolve กันนะครับ โอเคเรากำหนดเรียบร้อยปุ๊บเราก็ใช้คำสั่ง revolve เลยนะครับ เรา revolve โอเค รอนะครับเราก็จะได้รูปแบบ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาทำทำพื้นที่ด้านนี้นะครับสเก็ตนะครับ จะทำการสเก็ต นะครับตรงนี้นะครับ เริ่ม คร่าวๆเลยนะครับ โอเคครับเลือกจากนั้นเราก็มากำหนดนะครับ ความสัมพันธ์ของสองเส้นนี้ ให้เป็น vertical กันนะครับ จากนั้นเราก็กำหนดมากำหนดขนาดครับโดยใช้ได้ Smart Dimension ครับ ตรงนี้ R ก็คือ เจ็ดจุดห้า ครับ ส่วนขนาดตรงนี้ จากจุด ถึงจุดนี้ center ถึง center นี้ครับคือ สิบแปด ครับ นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้น เราก็ ทำการ cut extrude นะครับเพื่อจะทะลุลงไปนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ทำการ cut เข้าไปตัดชิ้นงานลงไปห้ามิลนะครับ เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาทำการเจาะรูนะครับเจาะรูบริเวณบริเวณกึ่งกลางของที่เราเซาะร่องลงไปตรงนี้นะครับ กึ่งกลาง นะครับกึ่งกลาง โดยขนาดนะครับแล้วก็จะกำหนดไปใช้ขนาด dimension นะครับตรงนี้คือหก นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ cut extrude นะครับ เจาะลงไปเลยโดยโดยเลือกเป็น through wall นะครับ ทะลุเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะทะลุไปตรงนี้นะครับ จากนั้น สักครู่นะครับ โอเคจากนั้นเราก็จะใช้ circular pattern นะครับเพื่อที่จะทำให้มันเป็นสามชิ้นอ่า เหมือนกับตัวนี้มาเป็นสามชิ้นนะครับ เลือก circular pattern จากนั้น ตัวนี้จะใช้เป็นแกนกลางตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับก่อนที่เราจะใช้ circular pattern นะครับเรามาเลือก เดี๋ยวนะครับเข้า circular pattern เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เราต้องการหา center line ตรงนี้นะครับแล้วก็กด เส้นนี้โอเค center line ก็จะโผล่เลยนะครับ จากนั้นตัวนี้เราจะเลือกที่ center line นะครับโอเคจากนั้นเราเลือกแค่สามตัวครับ ตรงนี้เป็นขนาด นี่ครับ ตรงนี้เราให้เป็นสามชิ้นเลย สามร้อยหกสิบโอเคครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้ว เรา เลือกที่ feature นะครับเอ่อ feature pattern นะครับ เลือกตรงนี้ ครับ ที่ cut extrude แล้วก็ ครับ โอเค นะครับ นะครับมาเราจะมาเลือกตรง feature pattern ตรงที่ cut extrude หนึ่ง แล้วก็ extrude สอง นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ โอเคครับเราก็จะได้เจาะเป็นสองชิ้นอย่างนี้แล้ว นะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำร่องริมนะครับร่องริมร่องริมโดย ใช้สี่เหลี่ยม ก็มีเรา เราจะทำเป็น ไลท์เพลนะครับ แล้วก็กดเก็บนะครับ โอเคเดี๋ยวร่องริมของเราก็จะทำอย่างนี้นะครับ ใช้เป็นสี่เหลี่ยม ก็กำหนดขนาดเลยนะครับอันนี้ก็โอเคเรากำหนดขนาดอันนี้ เป็นห้าครับ ตรงนี้คือ สองจุดห้า ครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง cut ให้ extrude cut นะครับ to all เลยนะครับ อันนี้ สักครู่นะครับ กดตกลงโอเคครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้เป็นร่องริมอย่างนี้นะครับทะลุเข้าไป จากนั้นเราก็ต้องใช้คำสั่ง fillet นะครับโดย ตั้งค่ารัศมีเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ โอเคครับแล้วก็ทำการ fillet นะครับ โอเค ชิ้นวงกลม ทุกชิ้นเลยนะครับที่เราทำการเจาะหรือว่าเจาะร่องลงไปนะครับ ทำทีละส่วนแล้วนะครับ แล้วก็ นี้นะครับ นะครับเราสามารถกดตรงพื้นผิวได้เลยนะครับ โอเคครับ นี่ต้องดูไหม ด้านหลัง เรียบร้อยแล้วโอเคครับ เรียบร้อยนะครับที่เราเจาะหรือว่า เจาะลงไปนะครับจากนั้นเราจะมาทำการใช้คำสั่งเชลนะครับต่อไปก็คือ จะให้ความหนาประมาณ กำหนดเชล ที่พื้นที่ surface ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกความหนาที่หนึ่งมิล แล้วเราก็กด ได้เป็นแบบที่ต้องการนะครับ ตรงนี้เป็นทุกส่วนก็คือหนึ่งมิลหมดเลยนะครับเป็นหนึ่งแผ่นแผ่นหนึ่งนะครับที่เราต้องการ อ่าจากนั้น ลองดูตรงนี้นะครับอ่าเราตัดส่วนไป ดูดีขึ้นนะครับตรงนี้เรายกเลิก โอเคครับเป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับอย่างที่เราเราต้องการนะครับ โอเคครับงั้นตัวประคองเกียร์หน้าและหลังก็เสร็จแล้วนะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ